คำพ่อ ร.9 สอนสร้างสรรค์สังคมไทยสู่ความรุ่งเรือง ถ้าทุจริตแม้แต่นิดเดียว ก็ขอแช่งให้มีอันเป็นไป พูดอย่างนี้หยาบคาย แต่ขอให้มีอันเป็นไป แต่ถ้าไม่ทุจริต สุจริต และมีความมุ่งมั่นสร้างความเจริญ ก็ขอให้อายุได้ถึง100 ปี ส่วนคนไหนที่มีอายุมากแล้วขอให้แข็งแรง ความสุจริตจะทำให้ประเทศรอดพ้นอันตรายภายใน 10 ปี เมืองไทยเราน่าจะเจริญ ข้อสำคัญคือ ต้องหยุดการทุจริตให้สำเร็จ และไม่ทุจริตเสียเอง พระราชดำรัสรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2546
คำพ่อ ร.9 สอนสร้างสรรค์สังคมไทยสู่ความรุ่งเรือง ถ้าทุจริตแม้แต่นิดเดียว ก็ขอแช่งให้มีอันเป็นไป พูดอย่างนี้หยาบคาย แต่ความมุ่งมั่น อันเป็นไป แต่ถ้าไม่ทุจริตและมีความมุ่งมั่นสร้างความเจริญ ก็ขอให้อายุได้ถึง100 ปี ส่วนคนไหนที่มีอายุแล้วขอให้แข็งแรงความสุจริตจะทำให้ประเทศ รอดพ้นอันตราย ภายใน 10 ปี เมืองไทยเราจะน่าเจริญ ข้อสำคัญคือต้องหยุดการทุจริตสำเร็จ และไม่ทุจริตเสียเอง พระราชดำรัสรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 8 ตุลา 2546 คำพ่อ ร.9 สอนสร้างสรรค์สังคมไทยสู่ความรุ่งเรือง ถ้าทุจริตแม้แต่นิดเดียว ก็ขอแช่ง ให้มีอันเป็นไป
พูดอย่างนี้หยาบคาย แต่
ให้มี อันเป็นไป แต่ถ้าไม่ทุจริต และมีความมุ่งมั่นสร้างความเจริญ
ปากของแก้ว
ให้อายุถึง 100 ปี ส่วนคนไหน มีอายุมากแล้วขอให้แข็งแรงความสุจริต จะทำให้ประเทศ รอดพ้นอันตราย ภายใน10 ปีเมืองไทยเราจะเจริญ ข้อสำคัญคือต้องหยุดการทุจริตให้สำเร็จและไม่ทุจริตเสียเอง
คำพ่อร.9สอนสร้างสรรค์สังคมไทยสู่ความรุ่งเรือง ถ้าทุจริตแม้แต่นิดเดียวก็ขอแช่งให้มีอันเป็นไป พูดอย่างนี้หยาบคายแต่ขอให้มีอันเป็นไปแต่ถ้าไม่ทุจริต และมีความมุ่งมั่นสร้างความเจริญก็ขอให้อายุได้ถึง100 ปีส่วนคนไหนที่มีอายุมากแล้วขอให้แข็งแรงความสุจริตจะทำให้ประเทศชาติ ไม่แพ้เลยอันตรายคุณ ไม่แพ้พวกมึงเลยเนี่ยเมืองไทยเราน่าเจริญ ของสำคัญคือต้องหยุดการทุจริตให้สำเร็จและไม่ทุจริตเสียเอง พระราชดำรัส รัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2549 โอ้ยเที่ยวกู ขยะ คำพ่อร.9สอนสร้างสรรค์สังคมไทยสู่ความรุ่งเรือง ถ้าทุจริตแม้แต่นิดเดียวก็ขอแช่งให้มีอันเป็นไปพูดอย่างนี้หยาบคายแต่ขอให้มีอันเป็นไปแต่ถ้าไม่ทุจริตสุจริตและมีความมุ่งมั่นสร้างความเจริญก็ขอให้อายุถึง100 ปีส่วนคนไหนที่มีอายุมากแล้วขอให้แข็งแรงความสุจริตจะทำให้ประเทศรอดพ้นอันตรายภายใน10 ปีเมืองไทยเราน่าจะเจริญข้อสำคัญคือต้องหยุดการทุจริตให้สำเร็จและไม่ทุจริตเสียเอง 9สอนสร้างสรรค์สังคมไทยสู่ความรุ่งเรืองถ้าทุจริตแม้แต่นิดเดียวก็ขอแช่งให้มีอันเป็นไปพูดอย่างนี้หยาบค แต่ขอให้มีอันเป็นไป แต่ถ้าไม่ทุจริตสุจริตและมีความมุ่งมั่นสร้างความเจริญ ก็ขอให้อายุ100 ปี ส่วนคนไหนที่มีอายุมากแล้วขอให้แข็งแรงความสุจริตจะทำให้ประเทศรอดพ้นอันตราย ภายใน 10 ปีเมืองไทยเราน่าจะเจริญ ข้อสำคัญคือต้องหยุดการทุจริตให้สำเร็จและไม่ทุจริตเสียเอง
คำพ่อร.9สอนสร้างสรรค์สังคมไทยสู่ความรุ่งเรือง ถ้าทุจริต
แม้แต่นิดเดียว ก็ขอแช่งให้มีอันเป็นไป พูดอย่างนี้หยาบคาย แต่ขอให้มีอันเป็นไป แต่ถ้าไม่ทุจริต สุจริต และมีความมุ่งมั่นสร้างความเจริญ ก็ขอให้อายุได้ถึง100 ปี ส่วนคนไหนที่มีอายุมาก แล้วก็ขอให้แข็งแรง ความสุจริตจะทำให้ประเทศรอดพ้นอันตราย